สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับผู้ใช้แอปเป๋าตังทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสสามหรือผู้ใช้สิทธิ์โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ครับ แจ้งข่าวให้ทราบครับ เป๋าตังมีการอัปเดตเวอร์ชันอีกแล้วครับ เป็นเวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดห้าจุดศูนย์ นะครับ ขอให้ท่านทำการอัปเดต เป็นเวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดห้าจุดศูนย์ นะครับ เพื่อประสิทธิภาพในการใช้งานต่อไปนะครับ โทรศัพท์ระบบ Android นะครับ สามารถกดค้นหาได้ที่หน้าจอ เลื่อนหา Google Play หรือว่า Play Store นะครับ แล้วก็กดเข้าไป พอกดเข้าไปแล้วก็จะเห็น Google Play ก็กดตรง Google Play แล้วพิมพ์คำว่าเป๋าตัง ก็จะเจอแถบสีเขียวกับมีตัวหนังสือสีขาวคำว่าอัปเดตก็กดอัปเดตครับ เมื่อกดอัปเดตจนแล้วเสร็จก็กดเปิดขึ้นใช้งานนะครับ ก็จะใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไปนะครับ อัปเดตเป๋าตังอีกแล้วครับ เป็นเวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดห้าจุดศูนย์ ทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีครับ